ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ตอน เกิดอะไรขึ้น เมื่อหลวงปู่ พลิกเลขดัชนีหุ้นดาวโจนส์ หากจะพูดถึงการเสี่ยงโชค หวยถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคที่ได้รับความนิยมในอันดับต้นๆเลยทีเดียว ยิ่งสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยแล้วถือว่าเป็นความหวังของผู้คนจำนวนไม่น้อยเลย จึงทำให้ทุกๆวันที่หนึ่ง และสิบหกของเดือน จะเป็นวันแห่งความหวังของคนหลายๆคน บางคนก็ได้เลขเด็ดมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ฝันบอกลางมาแต่ไกล แล้วแต่จะตีความกันต่างๆนานาไป หากจะพูดถึงที่มาของเลขเด็ดแล้วผมเชื่อว่า ทุกคน จะต้องมีชื่อนี้อยู่ในใจอย่างแน่นอน นั่นก็คือ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ผู้ที่พี่น้องชาวอีสานให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก และก็มั่นใจว่าหลวงปู่สวงคือผู้วิเศษ หรือเทวดาของพวกเขา ที่พวกเขาสามารถจะพึ่งพาขอบารมีของท่านให้ช่วยปัดเป่า ขจัดทุกภัยต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ จึงทำให้หลวงปู่สวงเปรียบเสมือนกับเทพเทวดาที่ลงมาโปรดผู้คน ซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาโรคแล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนพากันไปนั่งเฝ้าหลวงปู่นั่นก็คือ ตัวเลขจากหลวงปู่ เพราะไม่ว่าหลวงปู่จะเขียนอะไร พูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข หรือแม้แต่กริยาท่าทาง นั่นคือหวย ที่ผู้คนสามารถจะตีออกมาแล้วก็นำไปแทงหวย จนทำให้หลายต่อหลายคน มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทันที ผู้คนที่ไปหาหลวงปู่ ต่างไปหาหลวงปู่ก็เพื่อตัวเลข คือความหวังที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้แก่ชีวิตของพวกเขา ท่ามกลางความยากลำบาก ฉะนั้นทุกครั้งที่หลวงปู่ปรากฏกายที่ไหน ทำให้ทุกคนต่างพากันตื่นเต้น จุดประกายแห่งความหวังของพวกเขา ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งเมื่อหลวงปู่มาปรากฏตัว ในวันที่ใกล้ๆกับหวยออก ก็ยิ่งทำให้ มีความคึกคักเป็นพิเศษ และทุกครั้ง คนพวกนี้ส่วนมากก็ไม่เคยผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยใต้ดิน หวยธกส หวยออมสิน แม้แต่หุ้นต่างประเทศ อย่างหุ้นดาวโจนส์ หลวงปู่ก็เคยให้มาแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ให้หวยดาวโจนส์ ซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชาวขู่ขันนิยมเล่นกัน โดยจากตัวเลขสองตัวสุดท้ายที่หุ้นปิดในวันนั้นๆ ปรากฏว่าวันนั้น หลวงปู่ให้หนึ่งสี่ ชาวบ้านพากันแทงหวยหุ้นดาวโจนส์หนึ่งสี่กันมากมาย จนทำเอาเจ้ามือต้องปิดรับ และมารู้ตอนหลังว่าเป็นเลขที่หลวงปู่ให้ ทำให้เจ้ามือถึงกับเตรียมเงินเอาไว้รอเลย พอใกล้เวลา ชาวบ้านก็เอาทีวีมาเปิดให้หลวงปู่ดูด้วย ผู้คนนับสิบมานั่งรุมล้อม เพื่อรอลุ้นหวยดาวโจนส์ด้วยความตื่นเต้นว่า วันนี้ หุ้นดาวโจนส์จะปิดที่เลขอะไร ส่วนหลวงปู่ท่านไม่ได้สนใจ ท่านหยิบโน่นหยิบนี่ไปทั่ว พอถึงเวลาที่จะมีการประกาศปิดตลาดหุ้น ชาวบ้านก็พากันตื่นเต้น เหมือนจะได้เสียเป็นพันล้าน ในขณะที่ทุกสายกำลังจับจ้องอยู่ที่หน้าจอทีวี ที่ตัวเลขปิดตลาดหุ้นดาวโจนส์กำลังจะปรากฏขึ้นมา ในตอนนั้นหลวงปู่ซึ่งนั่งอยู่ท่ามกลางชาวบ้าน ก็เหลือบตามองที่หน้าจอทีวีอยู่เหมือนกัน แล้วตัวเลขปิดตลาดหุ้นดาวโจนส์ ก็ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอทีวี แต่ตัวเลขสองตัวสุดท้ายกลับเป็น หนึ่ง สาม ในเวลานั้นชาวบ้านพากันเงียบกริบ หน้าซีดกันไปตามๆกัน บางคน ถึงกับล้มหงายท้องลงไปกับพื้น หลวงปู่เหลือบตาไปมองตัวเลขที่หน้าจอทีวี พร้อมกับยกขาขึ้นมา แล้วกระทืบลงไปบนพื้น เท่านั้นเอง ตัวเลขบนจอทีวีเปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขสี่อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนกับหลวงปู่เล่นกลจากสุรินทร์ไปยังตลาดหุ้นดาวโจนส์ในต่างประเทศให้ชาวบ้านดู ฟังดูเหมือนเป็นนิยายซะอีก ทำเอาชาวบ้านร้องเฮกันลั่นไปหมด ด้วยความดีใจ แล้วก็พากันไปก้มกราบลงที่เท้าของหลวงปู่ หลวงปู่สวง เทวดาของพวกเขา เรื่องหวยของหลวงปู่ดังมาก จนทำให้หลายคนร่ำรวยจากหวยของหลวงปู่กันนับสิบล้าน อย่างเช่น เจ๊น้อยปักธงชัย ที่ได้รับโชคมานับสิบสิบล้านบาท ที่ทางช่องเคยไปสัมภาษณ์มาแล้ว
เจอที่วัดซับน้อย ก็มาเจอโชคลาภจากหลวงปู่สวงนี่ถูกได้เยอะมากค่ะ ได้หลายล้าน
ครับ
ที่ท่านจะขึ้นคันไหนท่านก็ขึ้นเลย
เปิดประตูให้คันนี้ท่านก็ไม่ขึ้น ท่านขึ้นคันไหนก็คือคันนั้นโชคออกเลย
แกเปิดอะไรอะไรให้ดูทุกอย่างเลยแล้วก็มาตีเป็นเบอร์
โอ้ แม่ เอ็นี่เบอร์นี่ถี่เหลือเกินนะครับ
สำหรับท่านนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ได้รับโชคจากหลวงปู่สวง เพราะใครๆก็เรียกว่าลูกสาวหลวงปู่สวง นอกจากจะได้รับโชคจากหลวงปู่สวงแล้ว ยังเป็นคนที่คอยตีเลข จากที่ท่าทาง หรือสิ่งของต่างๆที่หลวงปู่ยื่นให้
โอ้โห ห้าล้านสิบล้านสบายเลย ฮะได้สร้างวัดซื้อรถคันละกี่แสนกี่แสนแจกคนคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นมีกี่คนในวัดแจกจ้างเขาแบกที่ดูอ่ะ ทั้งชีวิตอยู่จ้างเขาแบกเงินนะจากธนาคารที่ว่าถูกหวยสามตัวทั่วประเทศไทยซื้ออยู่คนเดียว อ่าแต่เอาทำหมดเลยเพราะว่าเราจะสร้างวัดนี้ให้เสร็จหนี้สินในวัดมีเท่าไหร่ จ่ายหมดแจกไปใช้ให้หมด เราก็แจกคนอีกจะสร้างวัด
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ ผู้คนจะไม่สามารถไปนั่งเฝ้ารอเพื่อขอเลขจากหลวงปู่ แต่หลวงปู่ก็ยังไม่หยุดช่วยเหลือลูกหลาน จึงทำให้ยังมีหลายคน ที่ยังได้รับโชคจากหลวงปู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่า จะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือหวยต่างๆแต่ทุกอย่างเปรียบเสมือนกับเหรียญสองด้าน ฉะนั้นให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และให้เสี่ยงโชคเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น อิลิเมียองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ